Hollywood Game Night Thailand
เข้มข้นเค
เข้ม เข้มข้น ต้องเอารุ่นเดียวกันหนิงพี่โน่
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
นายฝรั่งเปิดบ้านแล้วจ้า รายการที่จะพาเหล่าซุปตาศาสตร์ความฮาใน Hollywood Game Night Thailand วันนี้คุณจะเพลิดเพลินไปกับความสนุกจากแก๊งเพื่อนซี้นายฝรั่งปะทะแก๊งสาวสวยสุดแซ่บ และมาร่วมลุ้นไปกับพวกเขาว่าจะพาหัวหน้าทีมจากทางบ้านเข้าไปชิงแจ็คพอตที่มีมูลค่าเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เดี๋ยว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 
เพลงจบแล้วครับ
เพลงจบแล้ว
เอ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านสู่ Hollywood Game Night Thailand เป็นประจำอย่างนี้ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี วันนี้นะครับเราจะมาเจอกันกับรุ่นเดินในตำนานปะทะกับแก๊งสาวสวยสุดแซ่บครับ
โอ้โห
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับยืนไว้อย่างพึ่งนั่งนะครับ
ครับผม
เราจะมานึกถึงนะครับ พิธีกร
ครับ
ที่ท่านเคยทำงานมากับเรา
ไว้อะไรใช่ไหมคะ
ขอให้
ไม่น่าเลย
ที่เขามองอยู่ข้างบน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่น่าจะมองขึ้นมา น่าจะมองขึ้นมา
ขึ้นมาไอ้พิธีกรคนนั้นมันอยู่ข้างล่างพี่แล้วมันมองขึ้นมา
มองขึ้นมา ครับ มองขึ้นมาฮะ
มันไม่ได้อยู่ข้างบน
เอาใหม่ฮะ
ลืมไปว่ะลืมไปว่ะ
ครับ
สิ่งที่เขามองขึ้นมาจากข้างล่าง
ครับ
ไม่น่าเลยพี่
ลี่ คิดถึงนะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจ๊อบกับน็อตจ๊อบกับน็อตจะตามลง
ยังอยู่ยังอยู่
พอ
พอแล้วเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยกลับไปนี่มา
ไม่ต้อง กลับไปไปกลับที่อ้าวพวกคุณนั่งได้แล้วนั่งได้
เออ
ขอบคุณครับ
แล้วตามสบาย บอกเลยนะครับว่าวันนี้วงดนตรีที่ดีที่สุดในโลกมาแล้วซีสมาย ขอต้อนรับทีมแรกของเราครับคุณน็อตคุณจ๊อบและคุณนีโน่
ครับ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 
ในสุดก็มาแล้วผมบอกให้กว่าจะเชิญมาได้มารวมกันทั้งสามคนนี้ต้องคุยกับเจ้าอาวาสเลยนะ
ครับ
วัดมาเลยเหรอ
ปลดสายสิญจน์แล้วให้เขาออกมา
ออกมาได้
อ่ะแล้วหัวหน้าทีมของคุณนะครับขอต้อนรับเลยนะครับคุณเข็ม คุณเข็มหรือเข็มจิรานี่ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นไอไอดอลในการติ่งของเกาหลีค่ะ
โอ้เหรอเป็นไอดอลเลยคือคือได้ยินได้ เฮ้ย
อ๋อคุณเขมจิรานี่ไง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณเขมจิราที่ล่าสุดเขาแบบว่าประมูลเลยอะ
ไอ้นี่
Top Spender
ใช่ค่ะ
Top Spender เท่าไหร่นะ
ห้าสิบเอ็ดล้าน
ห้าสิบเอ็ดล้าน
ลูกชายอีก สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านค่ะ
ลูกชายก็ สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านด้วยมาด้วยทั้งสองท่านบอกเลยว่าครั้งสุดท้ายที่ meeting กัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงค่ะ
จริงเหรอแต่พวกคุยกันเรื่องอะไรไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เฉยฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
คุณพอใจในลูกทีมคุณไหมครับ
พอใจที่สุดค่ะ
หนึ่งแสนบาทเอาไปทำอะไร
เอาไปทำบุญค่ะ
ดีมากอ่าต้อนรับทีมที่สองของเรานะครับน้องจันจีคุณกวางและคุณคาริสา หัวหน้าทีมของคุณคุณทีม ทีมทำอาชีพอะไรครับ
เป็นพิธีกรครับผมแล้วก็เป็นนักแสดงอิสระครับ
อ่าเหมือนกับแบบว่าเราวนเวียนมาเจอกันบ้างนะฮะอดีตเนี่ยเป็นหนุ่มโสดคลีโอด้วย
ใช่
ไหมนะฮะก็ต้องมีการเดินแบบในยุคนั้นมันต้องมีโพสหล่อเฮ้ยมายืนโพสหล่อดิมายืนโพสหล่ออ่ะสมมติ
จริงๆผมไม่ต้องโพสก็หล่อแล้วนะ
เฮ้ย จริงๆไม่ได้หล่ออย่างเดียวด้วยนะอร่อยด้วย
เราตัดไปท่าแรกที่เปิดรายการเมื่อกี้นี้คือกระดกก้นไม่หยุดเลย
ไม่จริงๆแล้วผมเป็นตลกที่หน้าตาดี
โอ้ ตะกี้คุณเชื่อไหมพวกเรา สามสี่ คนพยายามจะห้ามคุณ twerking
ครับผม
แต่สามตัวนี้ไม่มีหยุดเลย โอเคโอเค
ไม่ช่วยช่วยไฮป์ไงช่วยไฮป์ผมขออีกอย่างหนึ่งก็คือ
ได้
ผมตอนนี้ทำ YouTube เหมือนกัน
เฮ้ย YouTube อะไร
ตู้ซ่อนหมีครับผม
เฮ้ยอันเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ให้กดกดติดตามกด subscribe อย่างเงี้ยเหรอ
ตรงนี้ฮะ
ตรงนี้โอ้ยาวมาก
กดได้หมดเลย
เนี่ยแล้วคนดูไอ้ทีมกราฟิกก็ดักตีข้างนอก แสนบาทเราไปทำอะไร
อันหนึ่งแสนบาทใช่ไหม
เออ
เอาไปต่อทุนตู้ซ่อนหมี
ต่อทุน
พูดได้ดีมาก
พูดไป
พูดได้ดีมาก
จริงๆจะเราไปทำอะไร
คือตั้งใจว่าตอนนี้มันมีลูกแล้ว
ครับ
อ่าก็ไปเป็นนี่เลย
ไปโดนไปทำยังไงถึงมีลูกอะคุณอธิบายหน่อย อ่ะหนึ่งแสนบาทจะเอาไปทำอะไรกับกับลูก
ก็เอาจริงๆก็พาลูกไปตีกอล์ฟครับ เราจะได้ train ให้เขาอ่ะเป็นโปรระดับประเทศไง
อันนี้ความฝันอยากจะให้ลูกเป็นโปรกอล์ฟเลย
พอพูดอะไรไปเรื่อยแล้วพอพูดเรื่องซีเรียสดูไม่น่าเชื่อถือ
ก็ไปเรื่อย
พูดให้หล่อปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่แต่จริงน่าน่าจะเพราะว่าเขาก็ถามเรื่องกอล์ฟผมแปลว่าเขาตั้งใจเลยถ้าเกิดว่าเป็นโปรกอล์ฟได้ ก็จะดี
ก็ดีดีครับ
คุณพอใจลูกทีมคุณไหมผมจัดมาให้
ผมพอใจมากเลย
สวยที่สุดในวงการแล้ว
มานั่งถามคำถามเดียวนั่งตรงนี้คิดถึงเมียไหม
ฮะ ใคร ผมมีด้วยเหรอ
เออ
เมื่อกี้พูดถึงลูกอยู่เลย
ผมผมเลี้ยงเดี่ยว
โอ้ นี่เวลาอย่าตกใจ อย่าตกใจเอมเวลามีอะไรเราทำทรงร้องไห้ไปก่อน แล้วเราค่อยบอกว่ามันตายไปแล้ว ร้องไห้ก่อนเออนิ่งๆอย่าไปกระตกกระตาก
เออพี่ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อะไร วันนี้เราแข่งกันทั้งหมดห้าเกมด้วยกันหัวหน้าทีมไหนคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง หนึ่งแสนบาท ถ้าพร้อมแล้วพวกคุณอยู่ในวงการมานานรู้จักทุกคนเพราะฉะนั้นเกมเกมนี้เป็นของพวกคุณเลยนะครับซุปตาหน้าสลับ วิธีการเล่นเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะเชิญมาทีละคู่มาปะทะกันตรงนี้ผมจะเปิดหน้ามาให้ดูเอาสองคนนี้สลับหน้ากันคุณจะทายถูกไหมว่าสองคนนี้คือใครกับใครลองดูตัวอย่างกันก่อนครับตัวอย่างสองคนนี้คือใครภาพมา
นีโน่
กับเบลล่า
นีโน่นีโน่ณเดชน์โอ้โหไม่ใช่เว้ย
นีโน่กับเบลล่า
นีโน่ยาย่า
พี่โน่กับ
เบลล่าค่ะเบลล่า นีโน่กับพี่เบลล่า
เออคล้ายๆเบลล่า
ยังยัง
ทำไมดูเป็นโจ๊กโซคูอะ
ยังยังมีมีหนึ่งอ่ะนีโน่อีกคนอ่ะยังไม่ได้เลยอ่ะ
พี่หมิว
ฮะ
หมิวลลิตา
ไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่โอ้โหแค่เปิดมาแค่เปิดมายังทำไม่ได้กันเลยกลับบ้านดีกว่าเว้ย
ลูกเกดเหรอคะลูกเกดไปที่นี่
ถูกต้องครับนีโน่กับลูกเกดเมธานี เอาล่ะถ้าเฉลยคุณจะเห็นเลยพร้อมแล้วเฉลยครับ
นั่นพี่โน่เหรอ
เออ
ใช่
ใช่เหรอนั่นพี่โน่เหรอ
คู่แรกของเราคุณน็อตจันจิเจอกันครับเชิญ
สบายอยู่แล้ว
พร้อม ซุปตาหน้าสลับของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ครับง่ายมาก กดแล้วคุณน็อตได้ก่อนครับ
พี่กบทรงสิทธิ์ กับ พี่เนี่ยวงแท็กซี่อ่ะ
เขาชื่อคล้ายๆกันครับ
พี่กบวงแท็กซี่
เอากบทรงสิทธิ์กับกบแท็กซี่ใช่ไหมกรรมการ
ใช่
ถูกต้อง ถูก
ถูกต้อง โอเค กลับที่ครับกลับที่
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
ขอให้เอาดารารุ่น
รุ่นนี้รุ่นนี้จะได้
มีรุ่นแบบรุ่นเด็กๆไหมคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาช่วงแรกๆเราต้องพยายามให้เขารู้สึกสบายใจก่อน คือกว่าเขากว่าพวกนี้มันจะออกจากบ้านมาได้เนี่ย มันไม่ยอมมาบ่อยมาก ตอนนี้เราให้มันเออเออดีใจไปก่อนศึกษาและเดี๋ยวสักพักเราค่อยตีแล้วแซง
ได้ได้
คู่ต่อไปครับคุณเจอของโหดแล้วครับคุณจ๊อบคุณกวาง
เฮ้ย
สองคนคือใครภาพมา กดแล้วกวางได้ก่อน
พี่นกฉัตรชัย
สบายสบาย สบายสบาย
พี่นกสินใจกับพี่นกฉัตรชัย
สบายตอบแล้วดิตอบแล้ว
ตอบนี่
พี่นกสินใจกับพี่นกฉัตรชัย
อะไร กดแล้วกดแล้ว
อ๋อกดแล้วกดแล้ว
ตอบว่า
พี่นกสินใจกับพี่นกฉัตรชัยค่ะ
ใช่ไหมกรรมการนกสินใจนกฉัตรชัย
ใช่
ได้ เฉลยออกมานี่ฮะสองคนชื่อเหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้น
โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ถ้าคุณได้คนหนึ่งคุณจะได้ทั้งสองคนเลย
มา
คะแนนสูสีกันแล้วครับ
สูสี
ต่อไปมันก็คงจะถึงเวลาที่จะต้องเบิก อาวุธลับ ระเบิดนิวเคลียร์ แผนลับที่ไม่มีไม่เคยยอมแพ้ใครขอเชิญคุณนีโน่และคุณคาริสาปะทะกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
พร้อมแล้วเตรียมตัวครับรู้แล้วกดภาพมา
ไป
กดแล้วครับพี่โน่กดก่อนครับใครวะ
เยี่ยม เจมจิ
เจมจิ
เจมจิ เจมจิกับเจมา
เจมจิกับเจมมา
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ไปแปะทัวร์ลูกพี่
ไอ้
ทัวร์ลูกพี่
นี่
ถึงตาไม่ดีแต่หู
แปะ
โอ้ยถ้าเกิดกรรมการไม่ให้ติงนี่จะหามาก
แปะทัวร์
ใช่เปล่ากรรมการ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
แปะ
เออ เฉลยออกมาครับนี่ฮะคุณเจมส์จิรายุและคุณเจมมาคาริสาก็รู้ใช่ไหม
โทษนะต้องเสียใจเพราะเจอคนมือไวอย่างพี่
เอ้ย
แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าอะไร
ต่อให้ก่อน
บอกว่าคาริสาปล่อยปล่อยพี่เข้าไปนะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรายังมาได้อีกหลายปีได้อีกหลายปี
เอ้ย โคตรเฉียบ
พอแล้ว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 
พอแล้ว ลูกหลานนี่ ดูสิเอาละถึงเวลาของหัวหน้าทีมบ้างแล้วนะครับคุณเข็มคุณทำครับเชิญครับคุณเข็มคุณอิมครับเชิญครับทั้งสอง
สู้เขา
โอ้ครับ
ท่าน
ไป
สองคนนี้คือใครภาพมาแล้วกดได้เลย มา กดแล้วฮะทีมได้ก่อนครับ
มดดำมดดำ
ไม่ใช่ใช่เหรอ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
บวมไปสิ
อ่า
มันกดติด
อ่า
เร็วใครอ่ะ ไอ้
ใครอ่ะ
ไอ้มดดำมดดำเก้าเก้าอ่ะ
หมดเวลา เป็นของฝั่งนี้ห้ามกดแล้วคุณเข็มครับมีใครครับ
ว่าไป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 
อ้นสลาวุธกับใครตะโกนมาตะโกนมาอ้นสลาวุธกับใคร
อ้นสลาวุธกับ
อ้น
อ้นอ้น
อ้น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 
อ้นกับ อ้นสลาวุธอ้นสีพันค่ะ
อ้นสลาวุธกับอ้นศรีพันธ์ได้เปล่ากรรมการใช่เหรอ
ใช่
เออ
เป็นไง
โอเคได้คะแนนกันไปครับ
เป็นไงเป็นไงเราพูดไปมดดำมดดำเขวหมด
เขวกันหมดเลยเขวหมดเลย
เขวกันหมดเลยอ่ะ
ต่อจากนี้ไปหัวหน้าทีมเลือกมาครับตัวจี๊ดเราจะเล่นอีกสองข้อคุณคิดว่าใครเด็ดที่สุดในทีมของคุณเลือกมาปะทะกันเลย
สองข้อ
อ่าเดี๋ยวข้อแรกก่อน
อ๋อ
คุณจะเลือกคนแรกใคร ที่พึ่งของคุณคือใคร
อาจจะไม่
คาริสาคุณกวางหรือว่าจันจีเอาใคร
เอาจันจีครับผม
อ่าจันจีจันจีเขาส่งจันจีปะทะใครครับ
อันจี้
นอนเลย
อ้าวเจออีกที
มาท้าเลย ไป
พร้อมนะถ้าภาพมาแล้วกดได้เลย ภาพมา อุ้ยจันจีได้ก่อน
โอ้โหตะกี้ได้แล้วเนี่ยรู้แล้วโอ้ย หมดเวลา
อ้ำอธิชาติกับอ้ำพัชราภา
กดไม่ทัน
พี่อ้ำอธิชาติกับพี่อ้ำพัชราภา
ใช้เปล่ากรรมการใช้เปล่าไอ้ไอ้อ้ำอธิชาติอ้ำพัชราภาใช้เปล่าใช้เปล่า
รู้แล้วกดไม่ทัน
คราวนี้ห้ามซ้ำเดิมแล้วนะห้ามเลือกจันจิกับคุณน็อตแล้วที่เหลืออยู่คู่สุดท้ายแล้วเอาใครก็ได้อ่ะฝั่งนี้เลือกใครครับคุณเขมครับอ่ะคุณจ๊อบเขาเลือกคุณจ๊อบฝั่ง
พี่จ๊อบพี่จ๊อบ
อ่ะงั้น
นี้ใคร
กวางไปเลยครับ
กวางมาอีกทีหนึ่ง
ดวงเพื่อนไหมคะดวงเพื่อนไหมคะ
ภาพมา
กดเลย
เอ้า
เฮ้ยไม่ทันอีกแล้วอ่ะ
เก้าจิรายุกับเก้าเก้าฮอร์โมน
ใช้เปล่ากรรมการ
เก้าสุภัสรากับเก้าจิรายุ
เก้าอะไรนะ
เอ้ยไม่เก้าไม่ใช่ใช่ไหมเก้าจิรายุกับเก้าสุภัสราค่ะ
เก้าสุภัสรากับเก้า
จิรายุ
ได้ไหมกรรมการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยได้ คุณเชื่อไหมครับว่าแข่งขันกันจะเอาเป็นเอาตายตอนนี้คะแนนเสมอกันสามต่อสาม เกมต่อไปก็สนุกไม่แพ้กันครับต้องเรียบเรียงให้ได้นะครับแต่ละภาพที่มากันนะครับในแต่ละช่วงอายุของเขาในวงการบันเทิงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันกับหกภาพปราบเซียนเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับ
ซุปตาร์หน้าสลับนะคะจะบอกก่อนว่าเป็นเกมที่ยากมากแต่สนุกมากพี่ๆสามคนพี่นีโน่แล้วก็พี่ jobnithi แล้วก็พี่น็อตนะคะสนุกอยู่ตรงนี้แล้วมีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบทุกคนเข้ามาบังคุณคาริสาเข้ามาบังอะไรอะเข้ามาบังแต่ว่าพี่น็อตคือเข้ามาช่วยเราพี่น็อตคือที่สุดเกมนี้เราก็เสมอกันลองเชิญคู่ต่อสู้ก่อนว่าจะเป็นยังไงทีมเราคือมีแต่ตัว top top ทั้งนั้นไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ